มาหันว่าท่านจ้องแคมน่ะได้ย้อนย้อนอาข้างเอาเอาตัวอย่างเมื่อเฮ็ดเมืองพงเขาล่ะอาจารย์ตัวเลยยักยักแคมหางเอาไว้เหมือนเหมือนเจ้าจ้องเมืองหนองยองหวยเอาอันไหน เออ อันไหน อันไหนว่าจอมเนาะเอาว่าเฮาว่าไว้พระไร่กำพุทธังปุเจ มิสาธุนะธัมมังปุเจ มิสา ธุสังฆังปุเจ มิสา ธุก็ได้ขำศีลห้าแหละว่าจำกันถ้าหมู่ประหลงอ่อนน้ำน่ะอามพระเตวะล่ะศีลห้า อ๋อกะซาแล้วว่าล่ะ
เขาข้าตาเนี่ยตั้งใจจ้างมาหดมาถึงเขาข้าพ่อกันยอดปู่โจกันโซพระเมตตามาสังขาเนี่ยยตนาตกเจ้าเมียสามป้าหังไปต้องการจนานาสูงตุ้งไปยนหักกัน อุชาสีลาสินหาป้าพร้อมกันไว้พระไว้จะมาไว้สังขาพร้อมกันกำลังสิขา อาลาหังสัมมา สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ โอกาสะก็มาเนาะ โอกาสะ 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 อามันเต ติสรเนนะ สังฆสีลังธัมมังยาจามิ อนุกังภะคะวาสีลังเตทะ เมภันเต ทุติยัมปิ อาคันเต ติสรเนนะ สังฆสีลังธัมมังยาจามิ อนุกังภะคะวาสีลังเตทะ เมภันเต ตาติยัมปิ อาคันเต ติสรเนนะ สังฆสีลังธัมมังยาจามิ อนุกังภะคะวาสีลังเตทะ เมภันเต
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะ
พุทธังสรณังกัจฉามิ ธัมมังสรณังกัจฉามิ สังฆังสรณังกัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิเอากลับจากสาวให้มาที่จ้องทุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิ ทุติ อัปติอยู่ เมืองปอนหลวงเขาก็มีเจ้าผ้าเออ ก็เปิดลักขายกับครึ่งแล้วก็ครูบาบุญจุ่มได้เจ้าเจ้าสา เจ้าครูธรรมะสามีเมื่อซื้อขึ้นอ่ะก็ซื้อหอเจ้าผ้าวางเจ้าผ้าขึ้นเดี๋ยวมาเฮ็ดจ้องใหม่เฮ็ดติแปดใต้ เฮ็ดติแปดใต้เฮ็ดพิพิธภัณฑ์เฮ็ดตีแหนในของเก่านั่นนะนะมันมันลาดกำปากำมันอ่ะแปดใต้นั้นปากำมัน เออ เจ้าปอบุญจุ่มมาที่ได้จงสู่จอม เออจมน้ำมาจมเก เออเขาก็จมน้ำอ่ะในมหันกันในอาสาก็หกสิบเอ็ดปีอ่ะใน อาสาหกสิบเอ็ดปีมหันในปอกเมืองปอนไกลกาไกลมามาแมวสอนแต่มาถึงเมื่ออาสาสิบสิบสี่สิบห้า อาสาสิบห้าปีปเล่งสั่งซาเขาเมมันนีคูล่าเขานั่นน่ะเออเมมันนีเขาคูล่าเขากูปอกต้องกะปังคูว่าปอมา เออเป็นพี่น้องกันนะตั้งปามันนีเขาคูล่า เออคูล่าแม่มันนีเขาพอเด้งสั่งซานเดี๋ยวก็ลูกหลานปีเตปีปีกี่เขาปีล่าปีเยอะในก็ซ้ำเป็นลูกหลานนั่นเดียวกันพอเท่าสั่งซาน พอเท่าสั่งซานนะปางมาแม่ตาแม่ห้องสอนอังใครมาเมืองปอนเมื่อเราก็ไม่มาให้ปอกมันถึงวันมันน่ะเนาะมันได้ได้ถึงมันมามาแม่ตาเพียงในเท้าจอมเมื่อ เอออาสาปเท่าเย้าเกี่ยเย้าติดตายเมื่อแล้วก็จอมโห ในมหาในหันวัดหันจ้องหันสัก วัดจ้องของแสงวัดว่าผาเสือก็เข้มแลบในปอปวงในอาสา อาสาเกียกะ เอออาสาเอออาสาก็เสียภาษาทุเออจอมะกุศลแมท เออแต่นั้นเนี่ยมีสามาผักมาตอนน่ะเงินก็มีคำก็มีแก้วเสียงก็มีมีตะลาก็อยากมาตอนสูได้เออจงสู้แค่ไรตะลา เออจงแค่ยิน เออพอแค่ยินเขา ฮอกันลอยๆตะลาโยโย่ก็ครูบาบุญจุ่มมันจะเป็นบุญเจ้า มันได้เห็นจันสูงมันอยู่ในเถินในธรรมจังกำตะลาเมื่อปีกายปีอ่อนนี่ก็มาเข้ากำอยู่ที่ธรรมเงาสามปีสามเดือนสามวันแล้วก็เมื่อเข้ากำอยู่ที่ธรรมสุยินเขาก็ ก็ทำมังเกตสามปีสามเดือนสามวันไปหันนามันอ่ะ เดี๋ยวได้ออกเลสวดผีสังสกลมาเพียงมังปอนนี่จมเต้จมว่าจมว่าจมพัดแต่ได้กินลมในไหไก่ว่าไก่อย่าไปกระตั้งมันจ้างเมืองใหญ่มันไก่หนามันจ้างเมืองใหญ่จำลอยเลี้ยงมันก็เนี่ย เอาเมืองใต้เขาเนี่ยง่ายๆนะว่านาโจก็มีข้าวยามอ่อนกันแม่เมืองปอนเก่าหอเจ้าผ้าก็เขาเขาแม่ใหม่อ่ะหอเจ้าผ้าเมืองปอนตีตองกี้นะเขาแม่ใหม่วันนั้นเขาลักขายแล้วเขาก็ย้อนซื้อมาในเฮ็ดดีแค่มเดียวอ่ะ เดี๋ยวในจมในมาเมืองปอนในในก็ พิงทุ่งไต้เขาอย่าไปปันลืมนะทุ่งพิงทุ่งไต้เขาเป็นปาวินีเป็นพิงทุ่งเป็นอันเย็นแง่ เย็นแง่ไต้เขาเป็น พิงเป็นทุ่งปล่อยหลู่ปล่อยตันปล่อยเขาว่าออกว่ากานกกาโต ปล่อยกองปล่อยมองจะได้อย่าไปลืมนะเออในมีมีมีเหมือนเก่าเออจนกันนับย้ำพระราตาลาสังขา ศาสมาพ่อแม่เอาที่เกิดมาเป็นคนก็อยาก เออเกิดมาเป็นคนที่มีตาหลีหูดีตีนดีมือดีก็อยากมันก็เกิดมาตาบอดหูหนวกก็มีน่ะ มันก็เกิดมาเกิดตีนหักขาหันก็เฮาในมีกุศลดีตาก้อมบอดหูก้อมโหนก ตีนก้อมหักมือก้อมแก้งเป็นคนดีคนแมดมายาศาสนาพระเป็นเจ้าก็ตามมาในเขามีกุศลใหญ่เออ จงจงจงมีกุศลใหญ่จงสู่จมในเกิดมาเป็นคน เออจมเขามีกุศลใหญ่ เขามายาศาสนาพระเป็นเจ้าเขามีกุศลนำ ป้อมมีกุศลห้อมระยาศาสนาพระเป็นเจ้า ฉะนั้นดูไว้เจอกัดกัดเย็นเย็นเอเอเซเซปากำมันเนาะเอเอเซเซไปเจอกัดกัดเย็นเย็นกินน้ำไหลมันมาหึงอะไตแดงมันมันเคยเป็นกันกำเนี่ย หรือไว้เจอกัดกัดเย็นเย็นไว้เจอผึกเหมือนเจ้งเหลาไว้เจอขาวเหมือนเจ้งนุน ไว้เจอจุ่มจุ่มยำยำแค่ตำไม่ตั้งนา ยุ่มยำนับถึงติพลาแมตตลาแมตสังขาแมตปอแม่แมตศาสมาแมตกุงต่ออนันตาหาปาอย่าไปลืมนะปุถะกุงนออานันโตธัมมะกุงนออานันโตสังฆะกุงนออานันโตมาตาปิตุกุงนออานันโตอาจาริยะกุงนออานันโต ปัญจกุณังอ้างวันตามิสัพปตาเนี่ยกุงโตอนันตาหาปาเนี่ยที่เลยไว้เลยสาวกูเจ้ากูคำ ปุ่งต่อพระแม่ตลาแม่สังขาแม่ปอแม่แม่เท้าปอมีปอมีแม่เฮาก็จังเกิดที่แล้วมาน่ะเฮาหลูนับย้ำเมื่อเขาไปตาเขาเล่งดูมวยจ้อยจ้อยหันเออเล่งดูมวยจ้อยจ้อยหันเล่ง พอเขาตายก็รับลอยเงินลอยคำกะก็หยาดน้ำไหววักแพ้จอน ไหวไหววักกุศลปันปอแม่เฮาปอมีปอมีแม่เฮาก็จังเกิดที่แล้วมาหลูนับย้ำเขา เจ้าซ้ำสาสมาตุนคู่สั่งสอนตาลานี่ก็หลูนับยำปลูกต่ออนันตาหาปาอย่าไปลืมเหมือนนิ้วมือหานิ้วเนี่ย นิ้วมือหานิ้วแล้วก็ลำดองเหมือนกันนะนิ้วโปก็เกาได้ใหญ่เหลือเปิ้น เกาได้แก้วเหลือเปิ้นนิ้วจี้ก็ว่าเกาได้จี้ไตเป็นไตจี้เหนือเป็นเหนือ นิ้วกลางก็ว่าเกาได้ยาวเหลือเปิ้น หลูล่างกอกล่างหวานฮอดอันตั้งนิ้วนางก็ถ้าว่าเฮาห่างดีเป้าดูใส่จอบเสียงแมงคอยเสียงมังกุดมังกองซ้ำเหี่ยวที่เฮา เออนิ้วก้อยนี่ก็เลขเสียตาก็เป็นหมังพิจิผ้าเออเฮาก็ง่ายๆพอติไว้พระออกาซาเนี่ยเอาเอานิ้วก้อยน้ำนานอ่ะเออเอานิ้วก้อยเนี่ยอ่อนหัวโทษนะออกาซากายกรรมวจีกรรมมาคือกรรมมาน้อยกรรมบาลีนี่นะเออเอาเอานิ้วนิ้วก้อยในน้ำนา แต่ว่าเอากันว่าป้ากันเป็นยิบมันปันเกียนเป็นนิ้วมือหานิ้วนี่เป็นศีลห้าข้อ เขาย้อนกลับมาไกลเนี่ย ย้อนย้อนศีลพอพอเขาอธิษฐานเอาเนี่ยก็มันมันตึงเป็นศีลดีในใจเอาอ่ะบางพอตันมาวัดเมื่อจ้องก็เขาอยู่ในที่นอนเขาว่าก็อะไรรู้ เอาเท้าเอาก็อยู่ในที่นอนว่าก็อะไรปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามินี่ว่าบางก้อยเหมือนครูบาปู่เฒ่าเนี่ยบางปอกนั้นรับลูกลา มันมันเฒ่ามามันเห่อน่ะกินยาบางปอกเออพออะไรอยู่ในชุดไว้พระลานะอยู่ในชุดไว้พระลากูยุ่งครบอาโลจอนา เออได้มาหันหน้าหันตาสูเนี่ยเหมือนจมน่ะเหมือนปีเฮาเหมือนน้องเฮาเหมือนปอกเนี่ยเฮาเนี่ย เหมือนกันไหมน้อง ใกล้กันน่ะเป็นพี่น้องจัดก่อนว่าได้พี่น้องพี่น้องปรมีจะได้เอากันเป็นพี่เป็นน้องกันน่ะอย่าไปลืมเฮาเฮาก็อย่าไปลืมสูเฮาก็ติมีเขายามมาป้อมตายก็ติมาเมตตาตาลาปันแทง แต่นาเนี่ยดีหยุ่มยำปัทมาดีหยุ่มยำกุต่อหาปาเจ้าก็แก้งกำศีลธรรม เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาปาจอมเฮาน่ะเออเปรียบมาจูตาลา สีปาใน ดีมีไว้ ในเจอ เผอเผอมันมัน เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขาเป้งหัวเข่า เจ้าเก่าเป้งตาตีน อยู่จอมศีล กินจอมตาลา ในยาตั้งกัดเย็นเตยาว <coughs> ก้นหักมิตันผืนหนัง ก้นจังมิตันผืนศาสตร์ ก้นผ้าหมาดมิเต็มวันเต็มเมือง อย่าไปเหตุกันเมื่อกันเรื่อง พันเฮอไว้หลายตา มาเขาไว้หลายเมือง กาตั้งแล้วก็ตื้นเฮอเฮง กาเมืองแล้วก็สายา ในยาตั้งซ้ำสากกัดเย็นเตยาว ไม่หกไม่สร้างยังต่างปอง เอออันนี้เป็นตาลาไม่หกไม่สร้าง ไม่ไม่หกไม่สร้างยังต่างปอง ปีน้องยังต่างเจอ ปึงปีเจ็บต้อง ปึงน้องเจ็บเจอ ปึงอิงก็แล้วก็มไล ดูมีให้กับจูพระลาวก็เย้า เมื่อไปเท่าในเราถึงขน ขนนาง เวียงคำเมืองปวนเฮา พี่น้องเมืองปวนเฮา เจอสินเจอหมุน อามไรสอนหยาบหน้า เมืองผีกำตั้งหลู่ ตีอยู่กำโหเจอ น้ำหวานกำก้นตัก พักหวานกำก้นแกง เสียงหลีกำก้นซอย ก้นหลีกำตีเฮาหมอเลิกหมอย้อยนั่นยาว ตาหน้าดีกอบเจอ สินเสากอบสติ สมาธิมันเกิม กอบจนแปด จะตัณหา จะกิเลสา ขึ้นลอยขึ้นลอยลอย อย่าเฮ็ดพาหิดแนด สอนหลีกสอนทำสอนจางจาง อะไรปิงยายันเนโต ผู้นั้นไว้ปานา กัดกาไว้ปาหลัง เฮ็ดสังเฮ็ดแต้แต้ เฮ็ดจ้อแจ้ห้ามกินห้ามหลู ผู้นั้นไว้ปานา กัดกาไว้ปาหลัง จังกำศีลธรรมตาลา จังกำแต้แต้ เฮ็ดจ้อแจ้ ห้ามหอดนิพพาน นิพพานในจำมา ปว่าเฮาหา หมอไว้วางเจอนันยาว เจ็บตัวอย่าเจ็บเจอ ไม่โตอย่าไม่เจอ เฮ่อตัวอย่าเฮ่อเจอ นักตัวอย่านักเจอ ทุกข้าตัวอย่าทุกข้าเจอ ปุกโก ผู้หมอไปทิ้งใจ ยานไก่เว้งยานไก่ตั้งทุกข้า ปุกโก ผู้อ่ำหมอผู้อ่ำหมอไปทิ้งใจ ยานไก่เว้งคำนิพพาน อดเยินกันขันที ปารมีขึ้นงาก หากเจ้าเก่าได้นำเสียเปิน อย่าปันหันเงินลองเหตุการณ์นำหลี กี่เจ้าเมื่อไรเท่า เอาตาลาเมื่อจำตาย นอนหงายเป็นยอกา ตายเย่าหามเปียดกลางป่าเหี่ยวสร้างแข้ง ยุบนำสังขารตาลา อ่ำมีร่อนมีแกน สังแต่นอ วันหนึ่งเย่าวันหนึ่งพ้นกว่า โตขันธากะจูตั้งตาย คืนหนึ่งเย่าคืนหนึ่งพ้นกว่า โตขันธากะจูตั้งตาย บวงหนึ่งเย่าบวงหนึ่งพ้นกว่า โตขันธากะจูตั้งตาย เลือนหนึ่งเย่าเลือนหนึ่งเสียงกว่า โตขันธากะจูตั้งตาย ปีหนึ่งเย่าปีหนึ่งพ้นกว่า โตขันธากะจูตั้งตาย ว่าหนึ่งเย่าว่าหนึ่งเสียงกว่า โตขันธากะจูตั้งตาย อนิจจขันธา อัมมันอัมแม่ อัมเจเปิงสังลาลา ทุกข้าขันเจอสังแล เงียนเซ โตเฮาโตฮา กูวันมาหมอทาด อนัตตา อัมจอมหนังอโลโตเก่า อุปเอิงไรมันยา มันเป็นสะพอตะลากว่าเย้า ทุกข้าในเป็นเผา ปอเปอวา เจ้าเก่าใน มันเงือนำนา เกิดเกิดตายตาย มาเย้านำนา สัจจะสีป้า จึงอ่ำแรงหัน พอเฮาเกี้ยงเฮากำ